สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชมวังนาคินนะครับหรือคำชะโนดเมืองคงโคราชนะครับผม นะฮะก็ ขึ้นชื่อลือชาเราก็นี่คือซุ้มประตูทางเข้านะครับผมมีลานจอดรถข้างนอก หรือจะเข้ามาจอดข้างในก็ได้ครับจอดได้หลายสิบคันเลยนะครับข้างใน ก็เดินผ่าน ซุ้มประตูเข้ามาก็มีสระน้ำใหญ่ๆนะครับอยู่ด้านขวามือ นะฮะแล้วก็จะเป็นทางเดิน ตรงเข้าไปนะครับ นี่คือทางเดินข้างในคือ
บรรยากาศ ภายในวัดนะครับผมมีร้านกาแฟด้วยนะฮะ
จะเป็นผ่านร้านกาแฟนะครับบรรยากาศวิวก็สวยดีนะครับร้านกาแฟแต่เราก็จะเดิน เข้าไปข้างในก่อนนะครับผม นี่นะฮะบรรยากาศ ตรงเดินผ่านร้านกาแฟนะครับ เราก็ ผ่านเข้าไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยออกมากินกาแฟข้างนอกนะครับผม เราจะไปไหว้นะครับนี่ก็คือไปบูชา น้ำแดงนะครับมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็มาขอพรนะครับ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับมี มีเยอะหลายที่นะมีหลายอย่างนะครับผมข้างในนี้คือมี
ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมที่ อำเภอคงนะครับ คำชะโนดนะครับ
น่าน่าน่าไปเที่ยวน่าไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งไม่ไกลครับผม อำเภอคงโคราชนี่ครับผม
พญานาค ใหญ่มากครับผม
นี่พญาพญานาคใหญ่มากครับผม ข้างในพญานาคก็จะเป็นอ่า นี่ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมมีช้างสามเศียรนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีผมชอบเนี่ยหลวงหลวงพ่อองค์สีทองทองนี่มากเลยฮะ แก เท่นะครับผมนั่งปางอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็ชอบนะฮะแปลกตาดีนะครับผม นี่คือพญานาคนะครับผม อันนี้ตรงทางออกนะครับผมเข้าไปดูตรงทางออกนะครับปากทางที่เราจะ เดินเข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะออกมาตรงนี้นะครับผม จะมีพระ นะฮะพระรูปปั้นนะครับผมตรงนี้ เหมือนจะรูปปั้น ขอมอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
เอาเหรอทางออก
แล้วต้องเดินไปทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับผมทางเข้า
ทางเข้าอยู่
เดี๋ยวจะพาไปดูทางเข้าข้างในนะฮะ
ฮะ
ตรงนี้คือหน้าผากแตะตรง
เขาทำนะครับผม
ตรงลูกแก้วเมื่อกี้ตรงตัวพญานาคแล้วอธิษฐานนะครับผม นี่คือซุ้มทางเข้านะครับก็เข้าไปก็
สะพานไม้นะฮะ
มีตัวเจลนะครับผม นี่นะเราตัวเจลเข้าไปก่อนวัดอุณหภูมิ
มันเปียกน้ำอ่ะ
นี่นะครับห้องถัดไปก็จะเป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับพระเกจิอาจารย์ดังต่างๆมีรูปพญานาคที่สวยงามนะครับผม ภายบรรยากาศภายในถ้ำนะฮะ ก็จะเป็นจำลองเหมือนถ้ำ หินงอกหินย้อยสวยงามมากครับผมประดับด้วยไฟแสงสีต่างๆ บรรยากาศดีครับข้างใน ภายในถ้ำนะฮะก็เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับผม แสงสี ภายในถ้ำนะครับผมก็จะเป็น สลับสีไปมานะครับสลับสีเขียวสีขาว สีชมพูสีม่วงสีน้ำเงิน สวยมากเลยนะครับผม นั่นนะครับภายในห้องนี้ก็จะเป็น เจ้าชายสิทธัตถะนะครับที่ว่าคลอดมาแล้วก็เดินได้เจ็ดเก้านะครับผม ก็จะเดินตามทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นทางเดิน
มุมนี้ก็จะเป็นมุม
ลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับ
สมบัตินะครับผม สวยงามตระการตามากครับผมลองชมครับ
สวยงามมากนะครับข้างใน
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศทางออกแล้วนะครับผมแล้วเริ่มจะถึงทางออกตรงที่ผมถ่ายตอนแรกนะครับมีรูปปั้น ต่างๆนะครับผม มากมายเลยนะครับ
บรรยากาศภายในร้านกาแฟนะครับผม
นี่ครับกินกาแฟเสร็จก็ถ่ายรูปเท่ๆก่อนกลับ บ้านนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ